สำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดศูนย์รับแจ้งความออนไลน์คดีทางเทคโนโลยี สำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดศูนย์รับแจ้งความออนไลน์คดีทางเทคโนโลยี ร่วมกับสถาบันทางการเงินของรัฐ สมาคมธนาคารไทยและสมาชิกรวม 21 ธนาคาร ในคดีที่เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยเฉพาะ ผ่านเว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com เริ่มวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2565 เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน รวมถึงการแจ้งความผ่าน call center 1441 หรือ 081-866-3000 ตลอด 24 ชั่วโมง และที่สถานีตำรวจทุกแห่ง โดยเมื่อรับเรื่องแล้วเจ้าหน้าที่จะเร่งประสานข้อมูลเพื่อเริ่มกระบวนการสืบสวนสอบสวนตามขั้นตอนต่อไปทันที ครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และสมาคมสถาบันทางการเงินของรัฐ สมาคมธนาคารไทยให้ความร่วมมือกันในการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่เกิดขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดคงหนีไม่พ้นความมีสติ และความรอบคอบของตัวเราเอง สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารหรือสาระความรู้ที่จะนำมามอบให้แก่ทุกท่านกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ